บลิงทั่วโลกเฮ ลิซ่าBlackpinkประกาศข่าวดีครั้งใหญ่สมเป็นซุปตาร์ พิสูจน์ความเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงที่แท้ทรูเลยค่ะสำหรับลิซ่าBlackpinkเพราะล่าสุด 9 สิงหาคม 2023 มีรายงานออกมาว่าลิซ่าเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่จะได้รับรางวัล Asian Hall of Fame Class 2023 ในฐานะ Cultural Icon สำหรับการมีส่วนร่วมสำคัญต่อวัฒนธรรมและสังคมเอเชีย สำหรับพิธีมอบรางวัลจะมีขึ้นในวันที่ 21 ตุลาคมที่ BLTA Mall LA งานนี้ต้องมาลุ้นกันว่าลิซ่าจะบินไปรับรางวัลด้วยตัวเองหรือไม่ แต่บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่ทำบลิงทั่วโลกเฮสุดๆ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ